สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 6 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 2020 เริ่มกันที่เอบาเปิดบ้านเสมอกับโอซาซูน่า 0-0 แอตเลติกบิลบาเอาชนะเลบันเต้ 2-0 บีญารีลก็เฉือนเอาชนะบาเลนเซีย 2-1 เดโปร์ติโวอลาเบสแพ้คาบ้านให้กับเอลเช่น้องใหม่ไป 0-2 ฮูเอสกาครับเปิดบ้านเสมอกับเรอัลบายาโดลิด 2-2 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรอัลเบติสแพ้คาบ้านให้กับเรอัลโซซิดาด 0-3 นั่นเลยทำให้ตอนนี้อันดับ 1 กลายเป็นเรอัลโซซิดาดครับที่เก็บไป 11 คะแนน อันดับ 2 บีญารีลมี 11 คะแนนเท่ากัน อันดับ 3 แชมป์เก่าเรอัลมาดริดครับมี 10 คะแนน อันดับ 4 เกตาเฟ่ 10 คะแนน อันดับ 5 กาดิส 10 คะแนน อันดับ 6 กรานาดามี 10 คะแนน อันดับ 7 เรอัลเบติส 9 คะแนน อันดับ 8 แอตมาดริด 8 คะแนน อันดับ 9 บาร์เซโลนา 7 คะแนน และอันดับ 10 เป็นเซบียาก็มี 7 คะแนน ที่อันดับ 11 เป็นโอซาซูน่ามี 7 คะแนน อันดับ 12 เอลเช่เก็บไป 7 คะแนน อันดับ 13 บาเลนเซีย 7 คะแนน อันดับ 14 บิลบาวครับ 6 คะแนน อันดับ 15 เอบา 5 คะแนน อันดับ 16 ฮูเอสกา 5 คะแนน อันดับ 17 เซลตาบิโกก็เก็บไป 5 คะแนน อันดับ 18 อลาเบส 4 คะแนน อันดับ 19 บายาโดลิด 3 คะแนน และอันดับที่ 20 เลบันเต้ก็มี 3 คะแนน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้เป็นอปาโกอาคาเซอร์ของเบียริวที่ซัดไป 4 ประตู เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมลาลีกาสเปนเกมถัดไปครับเป็นเกมนัดที่ 7 ในสุดสัปดาห์หน้าเริ่มกันที่คืนวันศุกร์นะฮะก็จะมีเอลเช่ครับเปิดบ้านเจอกับทางบาเลนเซีย วันเสาร์ที่ 24 ตุลาก็จะมีโอซาซูน่าพบบิลบาวบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดเซบีย่าเจอเอบาแล้วก็แอตมาดริดเจอกับเรอัลเบติสวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคมมีบายาโดลิดเปิดบ้านเจออาราเบส กาดิสพบเบียริลเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกานาดาแล้วก็โซซิดัดพบกับทางฮูเอสกาก็จะปิดท้ายด้วยคืน Monday Night ต่อเช้าวันอังคารที่ 27 ตุลาคมก็จะเป็นเลบันเต้เปิดบ้านเจอกับทางเซลตาบิโก